โอ้ บ่ง่ายพี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้ โห โอ้ พี่น้องเอ้ย บ่ง่ายบ่ง่าย ค่ากระถึก มันหนักได้400 ลิตรเนาะ มาพี่น้องเอ้ยตอนนี้เราก็เปิดภาพมาต่ออยู่บ้านสาวนางกับบ้านสาวเพชรคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ผู้คนเด็กน้อยกำลังไปแก่น้ำพี่น้องเอ้ย แก่น้ำมาไว้เนาะพี่น้องเนาะ ต้มต้มอยู่พุ่นน่ะ โอ้พากันหุ่มยุบยุบไปพี่น้องเอ้ย ก่อนอื่นต้องขอกราบสบายดีและสวัสดี พ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทองบ้านนาเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ยังอยู่ทางอันน่ะ สร้างเจ้าน้ำบาดาลเพิ่นเนาะเดี๋ยวบ่เตียงก็ สิพาพี่พาน้องไปเบิ่ง หม่องเพิ่นเอาน้ำเพราะว่าบ่เตียงจ้างเพิ่นแก่น้ำมาให้นี่แหละเจาะน้ำบาดาลนี่พี่น้องเอ้ย400,000 กีบหรือราวๆประมาณสัก600-700 บาทเนาะเดี๋ยวบ่เตียงสิพาเพิ่นพาพี่พาน้องไปเบิ่งว่าเพิ่นเอาอยู่หม่องใดจังใดมัน ยากมันง่ายจังใดหม่องตักน้ำพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องเนาะ ไปพี่น้องเอ้ยเดี๋ยว บ่เตียงสิพาลงไปเบิ่งเนาะน้องเพิ่นไปตักอยู่เซ่พุ่นแหละ โต ตามน้องบ่ทันพี่น้องเอ้ยรถอีแต๊กๆก็ไวกันเนาะ ใส่รถอีแต๊กๆหรือว่ารถไถนาพี่น้องเอ้ย รถไถนาเดินตาม เพิ่นน่าจะมาเอาอยู่เซ่พี่ เบิ่งเพิ่นเอาวิธีเพิ่นตักกันจังได๋ พุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ อ๋อโหเอา บุ่ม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 ใช่ เพิ่นลงไปเอาอยู่ไสเด้พี่น้อง เบิ่งก่อนเบิ่งก่อน มันกลับมาแล้วว่าน้ำเต็มแล้วบ่เพิ่นไปเอานี่ได้คือไวว่าแท้ หรือว่าทันได้เต็มบ่ โธ่ ไปเบิ่งกัน นี่ก็เป็นน้ำเซพี่น้องเอ้ยน้ำเซที่บ่เตียงมาถ่ายหม่องเพิ่นอาบน้ำแต่ก่อนหั่นแหละเพิ่นก็มาตักเอาอยู่นี่เลยได้เนาะ เด้อเอาแบบไรนั่น อีล่ะ ปาโธ่ตักเอาไปได้ยืนขึ้นสิบ่ ปา สบายดีเด้อ โดยพี่น้องเอ้ยใช้เจ้าของรถ เจ้าบ่โอ้ผู้เจ้าของรถก็ซิ่งแต่บ่หนาว <laughs> เอ้ยพี่น้องเอ้ย อันนี้ลูกน้องบ่นี่ หลานมาช่วยบ่ เอารถลงเอาบ่ได้เลยเอาพุ่นมาตักเอาพุ่นบ่ได้บ่
เวลามันขึ้นมันยาก มันตก
เวลาขึ้นอย่ามันปีนเนาะพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเพิ่นเอาวิธีเพิ่นเอา ย้อนกันขึ้นมาผู้ใด พุ่นดูหาน้องเมฆไปอันถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งในผู้ เพิ่นอันน่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นยืนกันขึ้นมาบ่ง่ายได้พี่น้องเอ้ย ใส่สมุน ผู้โอ้โต
เชิงผู้ใหญ่นั่นน่ะ
พี่น้องเอ้ย บ่ง่ายเลยเพิ่นตักเอา
นั่น
มันบ่มีแนวดูดแนวหยังเนาะอ๋อ ตักเอาจังซี่เลยพี่น้องเอ้ยผู้ อ๋อโต
อะไรเออกันยอง
รถเพิ่นนี่แต่งมาแก้ไม้โดยเฉพาะ
ไปน้อยจับไม่ได้แห้งเลย
ใครอยู่มันฮ้อนมื้อนี้มันบ่หนาว น้ำแห้งบ่แห้งพุ่นน่ะ
ไป
อ๋อโต2 4 6 7
แล้วมันยืน ก็แห้ง
8คน ซอยกันพี่น้อง8 9คนผู้ใดมานำกัน แบบลูกหลานเพิ่นน่ะนะลูกหลานเพิ่น มาซอยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบ่เตียงสิเอาข้าวต้มขนมให้เพิ่นกินอยู่ดอก น่าสนับสนุนคนดุคนมันแบบ พี่น้องนี่เนาะ คนขี้คร้านนี่บ่ไหว แต่ก่อนก็แบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็ขับรถอีแต๊กๆนี่แหละ แต่งรถแบบนี้แหละมาชนรถสาวบุญเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ย รถในเฮือนบ่เตียงก็แบบนี้แหละแต่มันเก่าแล้วพี่น้องเอ้ย10 กว่าปีแล้วเนาะ ซื้อแต่ก่อนน่ะ40,000 กว่าบาท ขายงัวบ่10 กว่าโตพี่น้องเอ้ย ทางนี้200 ลิตรเด้เนาะ200 ลิตร400 ลิตรพี่น้องเอ้ยเบิดนี่แก้ได้เทื่อละจักถังนี่ไอ้
ตาใส่ซองเลยสามคือเลยคือไหม
3ก็ได้บ่อ๋อ ลูกน้องซอยกันตุ้มต่ำตุ้มต่ำตุ้มต่ำพี่น้องเอ้ย
ลูกหลาน
เพิ่นมาซอยเนาะ ดีดีดีพี่น้องเอ้ย มาซอยกัน รถยังใส่รถแกไม่บิ๊กบ่น่ะ ไปได้บ่
เปียก
เพราะว่าอยู่เทิงนี่มันอันเป็นสวนบิ๊กหรือว่าสวนไม้ป่าโยคะพี่น้อง นายพวกนายทุนเพิ่นแหละมาเฮ็ดเนาะ มาปลูก ตัดไปขาย เพื่อสิเต็ม
เขาหลักกัน
เครื่องแล้วเครื่องแล้วนี่ มึงทำให้ฮอดนี่แล้ว เอาอีกเอาอีก เสียงดัง นักเติบได้นะ พี่น้องเลย โอ้อีซูซุอันนี้ก็ได้ รถ จักล้อบ่นี่10 ล้อ 12 ล้อ โอ้12 ล้อ รถแกไม่ โยคา ไม่บิ๊กพี่น้องเนาะ ค่อยๆพวกล่ะมือ เล็กต่ำเลย
ยัง อยู่ในหนึ่ง
หนาวบ่ฮัม โอ้ยโอ้ยตัว พี่น้องเอ้ยน้ำมันก็ขุ่นนะ แต่เก่ามันคือใสเนาะน้ำแต่เก่ามันคือใสเนาะ เพิ่นมีแนวเฮ็ดบ่ แต่เก่ามันใสพี่น้องเอ้ยนี่มันขุ่นๆ อันนี้น้ำลายว่ามันจะขาดนี่ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ ขาดไปเลยตะกี้เที่ยวอยู่พุ่นเลยเนาะขึ้นพุ่นเลยเนาะ เพิ่นเฮ็ดจักปีแล้วไอ้ตัวนี้
เจ็บเลยไหม
หากะเฮ็ดปี2 ปีนี่พี่น้องเอ้ย เอาใส่เต็มเลยบ่บ่ได้
ไม่
เต็มเลยบ่ฮัม
ยังอยู่หลาย
ใส่เต็มเลย
แต่
เมื่อนบ่เพื่อดบ่ ได้แล้วซำน่ะ
แม่แต่ชอยที่ตับพระมันนะ
<laughs> โอ้ เดี๋ยวสักแป๊บนึงนะบ้าไปเอาขนมมาให้กินก่อน สุกยู่สุกยู่ โอ้โหดแหละเนาะ พี่น้องเอ้ย เต็มแล้วบ่ ขนมกินขนมก่อน พี่น้อง เต็มแล้วฮัม กินขนมกินขนมก่อน
ด้วย
มาจากคนมานำกันนี่ ฮะ โอ้ผู้บ่ใช่ฮอตส่งฮอตเสือ บ่ทายเอาก็ย่า มักก็ลุยนะบ่ไหว ไปพี่น้องเอ้ย ติดรถได้ เดี๋ยวเอาขนมให้น้องเพิ่นนี่แบ่งกันเด้อ ปันกันเด้อจักคนนี่2 4 6 8 9 คนบ่9 คน ปันกันเด้อเวลาเด้อ2 4 6 8 10 2 4 16 18 20ผู้ละ2 อันเด้อ ผู้ละ2 อันเอาเพิ่นพาเอารถสิเมื่อเลยพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องวิธีสตาร์ทรถ ไถหน้าเดินตามติดรถได้ติดรถเฮาสิถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง เก่งเอา ต้องมีกำลังหน่อยนึง เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ไปไปไปบัดนี้แบ่งกันเด้อแบ่งกันเด้อ ปั่นกันกิน โอ้โตพี่น้องไอ้เพื่อนผู้ จะ ป้าเมื่อไร เอามาครับมาปั่นกันเด้อปั่นกันเด้อลูกละ แบ่งกันแบ่งกัน เย็บ พี่น้องไอ้ขึ้นโน้นนี่ก็บ่ได้เป็นของง่ายๆนี่ โตโอ้ พี่น้องไอ้เนาะ คุณบืน คนกุ้มๆพี่น้องเอ้ย โอ้ โต โอ้คนเหล่คนลำ โตใช้พี่น้องไอ้ข้าไปจักกัน ปึ๊บ คาบ่ดูว่าจังได๋ อ๋อพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ได้ง่ายเลยบ่เตียงสิพาเบิ่ง พี่น้องเพิ่นไปขนน้ำมา โอ้พุ่นน่ะ โอ้โหพี่น้องเอ้ยอ๋อบืนได้น่ะ อ๋อสุกกันนึกกระทึกพี่น้องเอ้ย อ๋อ อ๋อบ่ง่ายพี่น้องเอ้ย โอ้ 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 อ๋อ พี่น้องเอ้ย บ่ง่ายบ่ง่าย ค่ากระทึก นักได้400ลิตรเนาะ คือ400โล5 600พุ่นแหละทั้งนิดหน่อยพี่น้องเอ้ย ที่โต โอ้โห ปกติที่ไทยพี่น้องมึง โอ้สุดยอดสุดยอดบักละเก่งเก่งเก่ง โต อ๋อ ไปพี่น้องเอ้ย พี่น้องโหจริงๆมาเลย โต เนาะ เย็บ โอ้โหโห พี่น้องเอ้ย เอาคอยเด้อเพื่อนไปแล้วโอ้โอ้ โต เบิก ปึ๊บไปเฮียมาแล้วนี่บักละ โธ่ โอ้ อาบน้ำไปน้ำเลย โอ้ยโอ้ยผาปิดพี่น้องเลย โอ้ทางมันกระโลกกระเล็กกระโลกกระเล็กเนาะ เฮึบคอยเด้อคอยเด้อเปียกไปแล้วเฮึบ เฮึบ พี่น้องเลย เฮียบ่ล่ะ โธ่ รถไถก็รอเพราะว่า เพิ่นรอน้ำมาเด้พี่น้องเอ้ยเนาะบ่มีน้ำเพิ่นก็ดำเนินการบ่ได้เด้ เอา นี่คูโบต้า จากคูโบต้า RT เพิ่นเอาไปที่ละซองพี่น้องเอ้ยตามเบิ่ง
ไก่พุ่นบ่ ไก่พุ่นตัวที่ตัวนี้แล้วนะนี่ มึงเล่งมาพุ่นหัวมึงใส่มาพี่เลย หลักนี่ ใส่ไปพามึง เอามาจะได้อีกดอก เด็กน้อยใหญ่ก็ขึ้นไม่รถไถ
ออกเด้อฮามออกเด้อ รถเพิ่นสิถอยหั่น กอบเลยหั่นหัวเปได้เจ้าหั่น
ใหญ่ก็ขึ้นเด็กน้อยเด้อ เอาผู้ใหญ่ไปตั้งน้ำพ่อเด็กน้อยอย่าขึ้นเด็กน้อย
นักพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ก็เพื่อนเบิด จุงโป่งอยู่ บกบักลายพี่น้องเอ้ย บ่มีฝาปิดเนาะ ที่ได้เพื่อสิได้น้ำมาเพื่อสิ อันน่ะ ได้เจาะพี่น้องเอ้ยใช้เวลาเป็นมื้อสองมื้อบางเทื่อ ถ้าว่าอยู่แถวในเมืองนี่ยังก็ ถ้าสมมุติว่าเฮือนข้างๆมีน้ำแล้ว เจาะน้ำบาดาลแล้วนะครับขอน้ำเพิ่นซื้อเอาน้ำเพิ่นได้เป่งมาใช้ได้แต่มันสบาย พี่น้องเอ้ยแต่ว่าอยู่แถวน้องๆเขานี่มันก็ลำบากในจักหน่อย
เดี๋ยวไปจับไปจับจะมีเฮียเจ็ดไปจับ
ได้อยู่ที่ไอ้ลมอยู่ที่ลองเข้าไปเบิ่งดู เฮาว่าพอได้อยู่ดอกเฮาว่า ได้อยู่ดอกเพราะว่ามันบ่ได้เอาเข้าฮอตพี่เด้ น้อยๆนึง โอเค นั่นแหละได้แล้วหั่นโอเค ได้อยู่ได้อยู่
ป้าช่วยแม่นตั้ง
โธ่พี่น้องเอ้ย ต้องรอน้ำเนาะสร้างก็ได้ ถ้าบ่มีน้ำก็ดำเนินการบ่ได้พี่น้องเอ้ย ต้องถ่าน้ำ <laughs> เย็บ พี่น้องเอ้ยเนาะน้องเพิ่นก็ดุมัน ซอยกันตุ้มต่ำตุ้มต่ำอยู่พี่น้องเอ้ย เหยียบพี่น้องเอ้ย ใครอยู่มันฮ้อนอยู่นี่ถ้ามันหนาวบ่แห้ง นี่ก็เบิ้ลขึ้นมานี่น้ำมาเครื่องจักรก็ทำงานพี่น้องเนาะโอ้บอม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 มาเลยพี่น้องเนาะ โอ้อ๋อโธ่ เดินเครื่องได้พี่น้องเอ้ย ถ้าบ่มีน้ำนี่เดินบ่ได้เนาะ ต้องใช้น้ำ ฝุ่นตัวพี่น้องเอ้ย เบิ่งแล้วเนาะอ๋อโธ่ พี่น้องเอ้ย โอ้คนบ่อยบ่อยกว่าภูเขาไฟ พี่น้องเอ้ย ลูกน้องเพิ่น เนาะ400,000 กีบบ่เตียงจ้างนี่ชอบ จนแล้วงานนะพี่น้องเอ้ยจนเท่าแล้วเนาะ400,000ก็สิประมาณ10กว่าถังนี่พุ่นพี่น้องเอ้ย ถังหนึ่งก็200 ลิตรแต่มัน บ่เต็มดอก เอามามันก็ เฮียมันก็กระสอดไปนำพี่น้องเอ้ยก็สิเหลืออยู่ประมาณ สัก100กว่าๆ180 ลิตรประมาณนี้พี่น้องเอ้ยก็คร่าวๆประมาณนี้ ตั้มพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปต่ออีกแล้วผู้ โธ่ ลุยต่อเลยพี่น้องเอ้ย ผู้พี่น้องเอ้ยไปแล้วผู้ตั้มไปอีกเลยเนาะ น้องเพชรเฮาสบายดีเด้อน้องเด้อสบายดีอีกรอบนึงกินอิ่มเรียบร้อยแล้วเข้าสบายดีบ่าว เมฆเฮาพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นมาจากโมงน้อง เดี๋ยวนะ บ่ได้ยินพี่น้องเอ้ยนี่ไม่นี่ มาตั้งแต่8 โมงเช้าพู้
โดย
โธ่น้องนางไปใส่ก่อนนะ
เพิ่นไปแจกขนมกับเบาตูน
อ๋อบอตูนพาไปแจกขนม โอเคโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ รถคันนี้บ่เจาะน้ำบ้าน
โดยแม่นแล้ว มีแต่เจ้าเดียวเนี่ยล่ะ
มีแต่เจ้าเดียวนี่
โดย
พี่น้องปกติเพิ่นเจาะนี่ มือหนึ่งแล้วบ่
มือหนึ่งแล้วโตบอนนี้เขาเจาะนะ
แต่ว่าบ่มีปัญหาแบบนี้บ่
บ่
อันนี้มันเครื่องมันขัดข้องพี่น้องแล้วก็ไปซ่อมตัวนึงเลย ตอนนี้ก็เวลาก็ บ่าย 2 โมงเลยพี่น้องบ่มั่นใจว่าสิแล้วหรือบ่แล้ว ก็จังว่ากัน เนาะพี่น้องเนาะ เมื่อกี้นี่ก็ทางทีมงานพี่น้องเอ้ยหลายผู้หลายคนอยู่มาหา เนาะ กินข้าวกินน้ำแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะน้องเพิ่นก็พา แต่งกินพี่น้องเนาะ พี่น้องเอ้ยเนาะ ทางพี่กัน ปกตินี่พี่น้องเอ้ย น้องเรานี่ไปกิน น้ำห้วยเด้เนาะ
โดย
บ่ได้ต้มบ่ได้หยังบ่ได้กินบ่
โอ้
อ๋อโตพี่น้องเอ้ย
บ่ได้ต้ม
ถูกทาง สาวนางเพิ่นมาแล้ว สาวนางตาตูบ มาพี่พี่น้องเอ้ยเพิ่นมาพี่เสียงมันดังโพดเนาะ
อา
มันจะอายตาเพิ่นมาพี่น้อง เสียงมันดังบ่เอากันบ่อยากได้ยิน โดย เป็นไง ไปหาหมอบ่ ฮะ ไปหาหมอบ่น้อง ไปบ่ไปหาหมอ
ใครๆนี่
ใครแน่เลย
โดย
แน่สบายดีพี่น้องแน่
โดยสบายดี
บ่เตียงยันว่ามีแนวทางตาแล้วพี่น้องเนาะบ่เตียงก็เคยเป็น กินยาแก้อักเสบมีอยู่แล้วบ่
บ่มี
บ่มีครับ
โดย
ไปหาหมอด้วยสิกินยา ถ้ากินยาแล้วไอ้สิออกไปซื้อมาให้ ถ้าไปหาหมอแล้วไอ้สิพาไปห้องหมอ
กินยาก็ได้
กินยาก็ได้
โดยกินยาใส่ลง
<laughs> พี่น้องเดี๋ยวบ่เตียงสิ ไปเล่าอาการชูหมอเพิ่นฟังว่า มันเป็นอะไรมันเจ็บบ่
มันแบบว่าแต่ครั้งแรกนะมันคันคันแล้วน้องก็เกาแล้วมันก็เพิ่มแล้วมันเป็นบวมแบบนี้
มันก็คือมันก็ไข้ คือนี่คือไข้บ่
แม่
น้องเก่าแล้วมันก็คือ บ่ฮู้ได้คือหยังพี่น้องมันไข้
แม่นมันขาย
มันไข้มันก็เป็นบวมแบบนี้
มันไข้แล้วมันบวมมันไข้มันบวมขึ้นนะพี่น้อง แต่ว่าบ่เตียงเคยเป็นนะแบบว่าไหม้ทั้งอะนะไหม้ทั้งหรือว่ามีแนวแมงไหม้ เหี่ยวไส้หรือหยังที่มันเป็นแต่ว่าน้องมั่นใจบ่ว่าบ่ได้มีหยังทาง
น้องมั่นใจแบบว่าน้องก็บ่มี
เอาไปทางป้าแท
เอาไปทางป่าเฮาบ่ฮู้ได้เต้นตอดไปจัก
นตอดมันวันนี้
ฮะ
แทนตอดวันนี้แต่ว่ามันก็
โอ้ยแม่นแล้วชนะฮะนะ
เอออย่าเด้อ
ก็ต้องเว้าความจริงแน่น้องต้องบอกเนาะเฮาสิได้ฮู้เต้นตอด
เออ แม่น แม่
โอ้
น้องเป็นคนทางแต่วันแตนไม่ได้ตอดน้องตอดเรา
ย
เออนั่นแหละว่าทางเลยแต่ไม่ได้ต่อเลย
ก็เว้าไปซะแล้วมันสิได้ฮู้เพราะว่า เฮาสิได้ฮู้ถ้าเต้นตอดนี่มันบ่โดนมันก็เซาแม่นบ่ล่ะ
แบบว่า 3
แม่
แต่
มื้อ
ว่าเป็นธรรมชาตินี่มันเฮาบ่ฮู้นี่เฮาปล่อยไว้หึงบ่ได้ไดมันอันตรายเกี่ยวกับตานี่นะ
โดย
ถ้าว่าเต้นตอดนะโอเคเฮากินยากินหยังเนี่ยมันก็เซา เนาะอันนี้บอกว่าบ่ได้เป็นหยัง อ้าวบ่ได้เป็นหยังมันสิไข้มันเป็นไปบ่ได้เนาะ โอ้เต้นตอดโดนเต้นต่อยตา เอ้ยเบิ่ง พี่น้องมันตอดอยู่พี่บ่
ว่าซั่น
มันต่อย
แปวดำมาแหละ
มันตอดอยู่นี่แต่ว่ามันมาไข่อยู่พี่เอาข้างนี่คือบ่ไข่เนาะ
น้องก็บ่ฮู้แบบว่าข้างนี้แต่ตอนนี้น้องก็
ตอนนี้ยังเจ็บอยู่บ่
บ่แบบว่ามันคันซื่อๆหั้นนะ
โอเคท่านแหละไอ้สิซื้อยามาให้แล้วก็เซาดอกเนาะถ้าเพราะว่าถ้าเต้นตอดน่ะเซา
โดย
ถ้าว่าเพราะว่า ถ้าว่ามันบ่มีหยังถึกมันไข้ขึ้นมาเองนี่มันต้องมีแนวอะไรมันมีอักเสบแบบนี้มันเป็นไปทุกที่ แต่ว่านี่แตนต่อยเด้เคยเป็นไอ้นี่น้องในแตนไอ้นี่โต3 เมเลยพี่น้องเอ้ยแต่ก่อนนี่ดื้อได้ไป ไปตัดอันดูพี่เพิ่นรู้จักอยู่ว่าหมักคาง
นะคะบ่เคยได้ยิน
แบบซับมานะ
อ๋อฮู้อยู่
แบบเอาเชือกอันเฮ็ด
แม่น
ทีเด้
อยู่พี่เขาเอิ้นมะคาง
มาคางคือการ ไปตัดเอาไม้น้ำแทงเฮ็ดพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออ
แล้วหังตอมอยู่เทิงทีเดียวมันลูมใช่เลยบ่อนนี่ตอนนี่ไข่เบิดบวมเบิดนี่เจ็บ พี่น้องเอ้ย3 เม บวมตากับไข่แบบน้องนี่แหละแต่ไข่เอาไอ้ไข่เบิดชองเลยได้ เบิดชองตาเลย นี่ว่าไข่อย่างเดียวพี่น้องเอ้ยบ่เป็นหยังเดี๋ยวมันก็เศร้าดอกซั่นน่ะ อาจจะฮู้ใช่แหละต้อง คือน้องไปหาหมอเพิ่นก็ต้องถามเหมือนกันนี่
แม่น
ตัวเพิ่นบ่ได้ได เป็นหยังก็ต้องบอกเพิ่นแตนต้อยแตนตอดนี่เพิ่นก็ยังอะน่ะเพิ่นก็จัดยาให้กินเนี่ยก็เซาถ้าว่าเป็นแนวอื่นเนี่ยเพิ่นต้องตรวจข้างในเด้ ยันถ้าว่าป้าไปหึงในตามันอันตรายได้น้องเอ้ยตานี่อย่าประมาทได้ โอเคแล้วซั่นนะพี่น้องเอ้ยถ้าว่า เป็นประมาณนี้เนี่ยก็ ไอ้ซื้อยามาให้กินตาบวมพี่น้องเอ้ยเบิ่ง เบิ่งเด้อสิถ่ายรูปไปให้เพิ่นเบิ่งพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮาต้องไปซื้อยาเด้ ไปซื้อยาแล้วเพิ่นจึงสิได้จัดให้ถือเนาะ โดนแตนโตะแตนต้อยพี่น้องเอ้ย นี่น้องเมฆเป็นตากล้องคือเก่าพี่น้องเอ้ย เนาะพาเพิ่นมาเป็นได้น้อง มาเห็น
ว่า
คืออยู่บ่แถวบ้านน้อง
บ่คือเลย
บ่คือบ่
โดยต้น
เพิ่นมาแต่ปากเซ่พุ่นเด้น้องเอ้ยผู้บ่าวใต้บ่าวใต้ หากเฮียนจบนี่
โดยเพิ่นหักก็มากับอ้ายนี่บ่
แม่นหากมานี่
กำลังมา
น้องเห็นบ่ใช่แต่เก่า
บ่เคยเห็น
แน่
แบบว่าบ่คุ้นหน้าหรือบ่เคย
บ่คุ้นน่ะ
โดยบ่เคยเห็น
เพิ่นหากเฮียนจบทางด้านไอทีแหละเพิ่นมาซอยอ้าย
โดย
เป็นผู้บ่าว มาแต่พังพุ่นแหละทั้ง ใต้พุ่นแหละผู้บ่าวไทยใต้ว่าซั่นซะ พี่น้องนี่เนาะ ไปสนามมีแต่ว่าอ้ายสิออกไปซื้อยงซื้อยามาให้ก่อนเดี๋ยวจังว่ากันเนาะซื้อยาแก้บวมแก้อักเสบมาแหละพี่น้องเอ้ย ข้าวน้ำซ้ำปลาก็อิ่มแล้วเรียบร้อยเนาะ
โดย
ข้าวแรงต้องได้เลี้ยงเพิ่นอีกบ่นี่
อืม
แต่เก่า
ก็ประมาณนั้นแหละ
ท่านแหละอ้ายสิไปเบิ่งแนวกุ้งแนวกินมาให้อีก <laughs> เนาะ เพราะว่ามัน พี่น้องเอ้ยเขาต้องได้เลี้ยงข้าวเพิ่นอีกนะ เอาโอเคมีแต่ว่าท่านละตอนแรกทั้งน้องๆหนึ่งข่าวหนึ่งยังค่ะ โอเคโอเค <laughs> แม่นว่าอายตาไปจัก
บ่แบบว่า เลื่อมก็เลยมอง
โอเคกะสั้นเดี๋ยวอ้ายสิซื้อยามาให้แล้วก็สั้นน้องหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำถ่าเด้อ อ้ายแนวกินเดี๋ยวอ้ายสิซื้อมาให้เด้อ เอาโอเคสบายดีน้องละเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยบ่แลงเดี๋ยวเบิ่งนำกันว่าสิแล้วหรือบ่ถ้าบ่แล้วก็มื้ออื่นต่อกันอีกจังว่ากันใหม่นะพี่น้องเนาะสบายดีบ่าวเมฆตะกล้องเฮาโดยโอเคพี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็ขอตัวจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนบัดนี้สิออกไปซื้อหืดซื้อยาแล้วก็ซื้อแนวกินแนวอยากมาให้ทางน้องเพิ่นอีกรอบนึงเนาะเดี๋ยวจังสิเข้ามาใหม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าเพิ่นยังบ่แล้วเนาะแต่ว่าบ่แล้วมื้อนี้ก็มื้ออื่นจังว่ากันพี่น้องเอ้ยเอาขอบคุณขอบคุณหลายๆพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาสำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนสบายดีพี่น้องสุขุทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ